หมู หมู
กดเสียงต่ำๆกว่านี้อีกนิดนึง หมู
หมู หมู
หมู
หมู
โอเคใกล้เคียง หมู น้องคิดครับ อร่อยไหมลูก ระวังผลไม้หกนะ วันนี้หนูหม่ำอะไร สตรอเบอรี่ใช่ไหม แล้วอะไรอีก <laughs> ไหนมามีดูสิ ไหนสตรอเบอรี่อยู่ไหนละ
เนี่ย
ตอนสตรอเบอรี่มันตกไปที่พื้นเหรอลูก นี่ไงเอาในถ้วยเอาในถ้วย วันนี้กินสตรอเบอรี่เยอะไหมครับ เยอะมากเลย โอเค เยอะจริงๆเลย น้องคิดครับ อร่อยไหมลูก ระวังผลไม้หกนะ
หม
อะไรนะลูก
หม
หมดแล้ว ไหนเอาถ้วยมาให้หม่ามีดูหน่อย ไหนดูซิหมดแล้วเหรอ โอ้หมดจริงๆด้วย เอาอีกไหมครับ เอาหรือยังพี่เขาทำยังไงนะเมื่อกี้เนี้ย พี่เขาทำยังไงนะลูก ใช่ไหม
อืม
อ๋อพี่คนนั้นเขาเช็ดแบบนี้ โอเค โอเคอ่ะแล้วน้องคิดเช็ดยังไงลูก น้องคิดจะทำอะไรครับวันนี้
เบะ
จะเป็ดเหรอ จะทำอะไร ดูเป็ดเหรอลูก
ลัง
เป็ดอยู่ตรงไหนครับ
อา
โดนจับแล้วเหรอ
มันมีเท่ไหมครับ
คิดคิดมันมันมีมันมีเท่ไหมลูก
เจ
เท่ แล้วน้องคิดเท่ไหม
คิดคิดเท่ไหมลูก
วันนี้
เจ
เท่อ้าว แล้วป๊าป๊าเท่ไหม
เจ
เท่เนอะ
อ่า โอเค
ทุกคนเท่นะ ทุกคนเท่
เจ
เท่ โอเค go มันมีเท่ไหมครับ โอ้โห วันนี้มีเด็กหม่ำหม่ำนมนะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราบอกอาม่านะว่าน้องคิดอ่ะ ถือกล่องนมกินเองแล้วนะ ใช่ป่ะลูก ไหน say hi say hi อาม่านี่ดูนะ say hi อาม่า hi say hi โอ้โห
แปลงไงคิดคิดโอ้โหถนัดเลยเรื่องนี้ ติดยังไงติดยังไง
แปะอ่าถูกต้อง แล้วหมุนหมุนได้ไหมแล้วหมุนหมุนอยู่ตรงไหนครับ หมุนหมุน อันนั้นก็หมุนนะ หมุนได้ไหมลองคิดลองหมุนหมุนสิ อ่า น้องคิดเปิดหนังสือดูซิ โอ้โอไหนดูหน้านี้สิ โอ้ หน้านี้ หน้านี้คือเจ้าตัวอะไรนะ
โว
วัว แล้ววัวมันร้องยังไงครับ
มู
โม โม โอ้อ่า น้องคิดเปิดหนังสือดูซิ